สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวีนัตาเชียาสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้โจทย์ชาแลมาแซบๆซเมนูแซบๆซมาแซบเอาแบบแซบเรียกร้องมาหลายพลก็เลยขออนุญาตจัดให้หนึ่งแซบหนึ่งแซบจัดอีกอย่างว่าเซ่บๆซลดลงลดลงลดสายตาลงกระชิบบอกอีกอย่างแซ็บๆซมาเบิ่งกันเนาะเบิ่งในโขกเนาะ เป็นไดแซบวัดแซบวันนี้ครับเราจะทําส้มตําสู้กินครับส้มตํา้มตำมังคู้ส้มตำำมามะละกอรครับเดี๋ยวิบอกไทยผสมเหล้าแล้วบอกคนกันไปเนาะเพราะว่าคนภาษาทางภาคกลางคนคอมมนมาหลายครับคน <c oughs> ฟังอีสานบ่าออกเคยญาติพ,ยยพูดภาษากลางนะ,ะนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะเราจะจัดเมนูพิเศษนะครับส้มตำเจ้าวันนี้โดยทีมงานโจูชแนลครับผมคนเดียวก็สนุกได้ครับ <c oughs> ใช่ไหม นี่ครับมีพริกครับผมพริกถ้าวันยิ่งกินพริกน้อยลงครับวันนี้เราใส่พริกแค่สี่เม็ดครับผมแล้วก็กระเทียมครับกระเทียมกระเทียมสามหัวเด้อแล้วก็นี่ครับใส่เกิอนิดหน่อยเราจะํำปูปลาครับวันนี้ครับสุดยอดนี่แล้วก็น้ำตาลครับน้ำตาล,น,ตาลน้ำตาลผมจะใช้น้ำตาลปี๊บใส่น้อยนึงไ้โจกกินวหวานน้อยนึง ไม่เป็นไรหรอกมันไฟมันแบบว่ามีรสชาติกลมกล่อมนะครับบริเซนเงินมากไม่เท่าสีมีประเดียกเน้นประเดียกจังน่อยชุลล์นี้หน่อยครับจัดไปโซแบบร,รัวนี่ครับพริกว่าต้องผมพิอบอ,อกาละเอียดอะไร เอาพอแบบสีสันสวยงามเลยครับรสชาติเผ็ดระดับหนึ่งครับต่อไปเราจะใส่เครื่องปรงุงเลกจังน้ำปลาครับจัดน้ำปลาลงไปน้ำปลาจะเพิ่งใส่หลายเพราะอันนี้ใส่ปลาแดกแล้วก็ปูอีกนี่น้ำสนเสนอครับปลาแดกครับปลากระดีครับปลาลาปลากระดีครับาแกะไงล่ะจิ๊นแกะว่าได้ ปลาลาปลากระกดีนะจ๊ะเดี๋ยวจะเอาออกให้ดูที่นี่เขามีปลาลาาขายครับเขาทำพิกระปุกโอ้ของเขาสุดยอดครับกินนี่ไม่ต้องพูดถึงนะจ๊ะโอ้โหมันรับน้ำปลาซึมซับออกมาแล้วจ๊ะประเดี๋ยวสุดยอดครับหอมมากมายครับจะเอาตัวมันใส่เนาะ มาครับนี่เมืองปลาอีเดือดภาษาอีสานเอิดปากระเดิดครับปลากีเดือดภาษากลางปลากระดีมาสัน้นนี่ครับตัวกำลังก่อกินครับใส่ไปสามตัวน้อนอๆก็โอ้หอมติดมือเลยครับเสียบๆปลาไว้ป้องกัน มะเรงวันแต่ว่าบ่ามีหรอกว่าแมงวัน <700 S 1> เสร็จเรียบร้อยมะเขือเทศครับหั่นเข้าไปเจ็ดสีตอนพอสีชิ้นนะจ๊ะมะเขือเทศสีชิ้นแล้วก็มะนาวครับ รสชาติจะไม่ถึงชุบจุเรียบร้อยเขาให้เข้ากันจรงของผมจะตําเครื่องมันลงตัวก่อนนะครับของโตรชเดลจะตั้ให้เครื่องมันเข้ากันก่อนครับแล้วค่อยจะทำการ เอาเส้นใส่ปูครับฉีกดึงออกขึงคุบปูนี่เป็นปูแสมะครับดองเองครับนี่เห็นไหมเดืองสวยงามครับเป็นดองไม่เอาครับเอาเต่โตใส่เป็นโตไปเลยสุดยอดครับหัขึงจะน่อยเนาะ โอ้ยเรียบร้อยอพิเศษวันนี้พิเศษครับพิเศษเนี่ยเบพาะเครื่องเนี่ย็กึอบคกแล้วครับสีสันน้ำลายแตกพากเลยสุดยอด สละตีครับจ้าครับนี่ครับเสร็จสับครับใส่เข้าไปครับก็ต้องปรุงลายหลอดครับเราฟิือระดับอากาศแล้วม่กลัวสุกดำอย่างแซ่บปูปลาครับทองโซเชียลครับปูปลาแค่คุกก็อร่อยแล้วครับ กำล,ลังการงานสร้างซีดๆลายแตกซ,อซ,อซอ้อๆคนเบิ้งทางบ้านจะเลยก็ตะฐานครับนี่ขอตวกพันบวกสุดยอดครับมาชิมจัดใส่จานนี่ครับ ที่เตรียมไว้จะมีหน่มจีนนะฮะหน่มจีนครับเป็นผักสลัดครับแล้วก็มะเขือพวงมะเขือพวงมันอีสานเอ็นบอกแข่งมะเขือพวงอันนี้บอกพักขาครับภาษาอีสานภาษากลางก็ชะอมอันนี้พริกเจ้าปัญหาครับแซ่บแน่นอนครับวันนี้ครับพริกลูกเบลเลยครับจัดไปครับเจ้าหน่มจีนลาดเลยนะครับเพราะว่าเอาตำมะละกอมะละกอนี่็ลาดเข้าไปเลยครับชุบ ตาขึาน,นบนเส้นจะได้นุชชาที่อร่อยกลมกลม่อมโอ้อยสุดยอดโอ้สุกนัวแล้วนี่เสร็จเรียบร้อยครับสุดยอดมากๆครับร่างกายงานสั่งอร่อยแท่อร่อยแท่ โจชแนลทีเจทุกคนครับวดติดตามเมนูนี้ครับมาท่านนั่นแทน,นมาแล้วครับเสร็จเรียบร้อยจัดโต๊ะจัดจังเรียบร้อยเลยครับเสร็จเมนูทีเด็ดของโจชแนลสุดยอดเ่ยครับมาตฐานร่างกายครับตำเพล็กสีหน่อยอยังแดงขนาดนี้ครับ <laughs> สุดยอดเลยกันละผักครบครับเดี๋ยว็ห่อกระออปลามาเลยครับจัดข้าวแซ่บมือหนึ่ง อย่างที oh, mm ่เ hmm. ก like ่าเนาะตัวเซนเอร์ตรงนี้จะน้อยเนาะโอ้ผักขาหอมแห้งอีเด็กชะอมชะอมชะอมมาดื่มครับเตรียมข้าวกล้ามนะเก็บข้าวก้ามเลอเอาเลยที่ก๊ แล้วตอนนี้เราจะทําการกินแล้วครับเราจะสวบแล้วครับกับคงกับข้าวกับปลาเตรียมมาครับแซ่บน้ำกันครับนี่ความเปิดเพ่อนสนุกไปน้ำกันครับสนุกพร้อมแซ่บพร้อมสบายใจพร้อมที่นี่ที่เดียวครับชจชแนลครับถูกใจกดติดตามไปจานข้างที่หนึ่งความกนแล้วเอ่อวันนี้เสนอคําว่าวันนี้เสนอบันษั้เสนอโดนแล้วอันนี้ ภาษาจีนครับเลียงปั้นมู่กวัวครับภาษาจีนเลียงปั้นแปลว่ายำมู่กวัวแปลว่ามะละกอครับเลียงปั้นมู่กวัวตามบทุงส้มตำภาษาจีนจีนกลางเลียงปั้นมู่กวัวถ้าใครไปสั่งกับข้าวสั่งอาหารร้านเลียงปั้นมู่กวัวเขาจะกมเลยครับสุดยอดนะกินกินครับคนอยากซิมก่อนี๋ยวขอบเบิ้งปูมันเนาะเอาเลยเลยครับ เราเลิกเลยเดย้ผมขอจัดปูกันม,มีความเค็มครับเพาะว่าดอางไปโดนแล้วจะว่อะแซตของช่องฟิตไว้มันจะเค็มอยู่แต่บะปลายมันเนื้อครับทานน่าก,กินมือดนะครับเด้อนี่เสร็จม้งจีนห้อง จะลากเข้ามาเลยนะครับเป็นอะไรที่ลงตัวโปรเฟกต์ที่นี่สุดยอดอุย้ยเข่าตาด,ดีโอ้โหดีเข่าตาอันตรายเด็กเล็กเด็กน้อยนะครับกินส้ตมตำระวังส้มเส้นนมกินนะจ๊ะ don't หวานเจี๊ยบหรอสะอมครับชะอมกินชะอมกันมันปากเหม็นแน่นอนครับใครอยู่ภูเรศไม่ค้นมาไก่ แสบครับแสบแสบหนังคำเดนทุกคนครับ นนี้ำกำลังตั้งใจดูกันแบบใจจดใจใจ่อครับตอนให้โจกินนะใช่ไหมต้องตั้งใจครับต้องใช้สมาธิในการดูครับเราจะมีความสุขเยนนะ mm. อะแยะเนาะใช้เวลาว่างครับ mm. ขอบคุณมากมากครับที่สละเวลาอันมีค่าของแต่ละคนมานั่งดูคลิป20-30นาทีเนาะ mm. ก็ถ้าไม่ว่างจริงก็ดูไม่ได้ครับ mm. แต่ผมแนะนาอยากให้ ใครที่เข้ามาดูคลิปของช่องผมอะ่ะคือเอาเวลาว่างจริงๆมาดูครับถ้าถ้าดูในเวลาว่างแล้วมันจะมีความสุขเพิดเพลินครับถ้าแบบเวลาเร่งรีบเรามาดูมันก็ได้สาราครับดูสองสามสี่ห้านาทีแล้วเดี๋ยวมีงาน,น,อ,งนอย่างนู้นอย่างนี้ไม่มีประโยชน์ครับไม่สนุกมันไม่มัน ถ้าเราดูเวลาว่างก็เลยสุดยอดคอมเพิดเพลินสนุกมันไปเรื่อยๆครับบรรยากาศมันจะพาไปคิเกอา

จตัวเลยชิมปลาดูมันจะมันจะ,นจ,ะ,จ,ะ,จ,ะจะเข็มขนาดไหนครับอือขอบอกไม่เค็มแซ่บ cột nha cột cột vần Hãy subscribe cho kênh Ghiền cầm nhanh nhanh oh, ô oh. ô ล้าน่ากลัว papo อมมันจะมันมากสุดยอดกรแดกกระกระ้าตะกี้เดือดตากั่ดี ตัวครับกินมหนึ่งพอดีคกหนึ่งนมจีนถาดใหญ่ ดงไปจดแดแูแดงแดงขัดแดงเน่นอนดยดจัดการแบงค์มือก่อนแล้วค่อยออกสเต็ป เลอะเสยไม่มีใครเห็นหรอกเนาะไม่มีคนเห็นหรอกไปเข้าจัดีนไรสเต็ปแดนหนึ่งสเต็ปโอโอแบบหมอลำหมอลำจะองเนาะวันนี้เนาะวันแบบนี้เราจะแดนหมอลำเลยจ้าเดี๋ยวปีเจจ,จูเจให้หมอลำซิงเออไปดีฝาอันตรายตังกลองแ๊บ Vô chai, vô chai, vô chai, vô chai, sản ban hồ hấp มันเสะเอาลุกเร็ว <ś les> สะถึงเจ้าบ้างไหมครับขอบคุณมากนะครับกำลังแก้เข้ามารผสมนะจ๊ะ ผ่านมากผ่านไปก็ดีคนดิดตามยิ่งดีมากมายครับและการสำหรับการกดไลค์ทุกๆไลค์นะครับอยากใจทุดแวยไครับสวัสดีครับขอบคุณครับผม